สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงชลธิชา พูลลาภ ม.2/2 เลขที่ 13 โรงเรียนขุนไกรพิทยาคม วันนี้จะมานำเสนอเรื่องระยะทางกระจัด โจทย์ที่ได้รับคือ ระยะทางจากโรงเรียนขุนไกรไปยังนครศรีธรรมราช การเดินทางสามารถเดินทางได้หลายรูปแบบ การเดินทางด้วยรถโดยสาร การเดินทางด้วยรถส่วนบุคคล การเดินทางด้วยรถจักรยานยนต์ และเครื่องบิน และรูปแบบที่จะนำเสนอคือรถส่วนบุคคล เพราะปลอดภัยจากโควิด-19 การเดินทางด้วยรถส่วนบุคคลมี 2 เส้นทาง เส้นทางที่ 1 ระยะเวลา 16 ชั่วโมง 37 นาที 1,243 กิโลเมตร เส้นทางที่ 2 ระยะเวลา 16 ชั่วโมง 26 นาที 1,227 กิโลเมตร เส้นทางสีแดงคือ เส้นทางระยะกระจัด เราเลือกใช้เส้นทางที่ 2 เพราะใกล้กับระยะทางกระจัดและมีเวลาน้อยกว่า ระยะกระจัดคือเส้นตรงที่เชื่อมโยงระหว่างจุดเริ่มต้นและจุดสุดท้ายของการเคลื่อนที่ เป็นปริมาณเวกเตอร์ คือต้องคำนึงถึงทิศทาง มีหน่วยเป็นเมตร โดยทั่วไปเขียนแบบเวกเตอร์เป็น s ก่อนขับขี่รถควรเช็คเครื่องยนต์ และมีสติในการขับรถ และขอขอบคุณครูนลิน ชลชาญกิจ ที่ทำให้เรารู้จักระยะกระจัดค่ะ
But I feel like I die till I feel your touch. Only love.